สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้สีคู่ตรงข้ามค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนกันเลยค่ะ สีคู่ตรงข้าม เป็นสีที่อยู่ตรงกันข้ามในวงจรสีธรรมชาติ มีโทนสีตัดกัน ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกัน เช่น สีเหลือง ตรงข้ามกับสีม่วง สีส้มเหลือง ตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้ม ตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มแดง ตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน สีแดง ตรงข้ามกับสีเขียว สีม่วงแดง ตรงข้ามกับสีเขียวเหลือง การใช้สีคู่ตรงข้าม เราสามารถนำความรู้เรื่องสีคู่ตรงข้าม มาใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะได้หลายวิธีดังนี้ 1. การใช้สีแบบลดความเข้มของคู่สีตรงข้ามลง เป็นการเน้นสีใดสีหนึ่งเป็นหลัก และลดโทนสีคู่ตรงข้ามลง ไม่ให้มีความเข้ม หรือสีสดมากเกินไป จนทำให้สีที่ต้องการเน้นดูไม่โดดเด่นค่ะ 2. การใช้สีแบบลดพื้นที่สีลง เป็นการลดพื้นที่สีคู่ตรงข้าม ไม่ให้เท่ากัน โดยเน้นสีใดสีหนึ่งเป็นหลัก หรือไม่ให้มีสีอื่น ใช้แต่สีที่ต้องการ ส่วนมากจะเน้นการออกแบบลวดลายต่างๆ ให้ดูแปลกตาค่ะ 3. การใช้สีแบบทำให้สีหม่นทั้งสองสี เป็นการทำให้สีคู่ตรงข้ามหม่นลงไปทั้งสองสี วิธีนี้เหมาะกับภาพที่ต้องการเน้นให้ดูกว้างใหญ่ 4. การใช้สีแบบนำสีเข้มมาตัดเส้น เป็นการเน้นขอบรูปให้เข้มขึ้น ส่วนมากใช้กับภาพที่ต้องการเน้นให้เด่นชัด การใช้สีตัดเส้นจะทำให้ภาพมีความโดดเด่นขึ้น ยกตัวอย่างเช่นภาพทั้งสองนี้ค่ะ เมื่อใช้สีเข้มมาตัดเส้นทำให้ภาพมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ 5. การใช้สีแบบทำให้เป็นจุดหรือลวดลาย เป็นการสร้างสรรค์การใช้สีคู่ตรงข้ามวิธีหนึ่ง แทนการระบายสีแบบปกติ ภาพที่ได้จึงดูแปลกตามากยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภาพทั้งสองนี้นะคะ เป็นการนำจุดและลวดลายมาสร้างเป็นภาพ เพื่อให้เกิดความแปลกตามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพโดยใช้สีคู่ตรงข้าม โดยดูตัวอย่างจากภาพด้านข้างนี้ค่ะ เด็กๆลองฝึกวาดกันนะคะ แล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการใช้สีคู่ตรงข้าม ขอบคุณที่รับชมค่ะเด็กๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ